ยินดีต้อนรับคณะกรรมการติดตามผลการปฏิบัติงานของผู้บริหารสถานศึกษา ตามนโยบายยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 1 ด้วยความยินดียิ่ง กระผมนายเศกสรร เพียสา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเชียงสือราษฎร์อำนวย ขอนำเรียนผลการปฏิบัติงานของผู้บริหารโรงเรียน ดังต่อไปนี้ ข้อมูลพื้นฐาน โรงเรียนบ้านเชียงสือราษฎร์อำนวย ตั้งอยู่เลขที่ 154 หมู่ 5 บ้านอุดมวัฒนา ตำบลเชียงสือ อำเภอโพนนาแก้ว จังหวัดสกลนคร มีเนื้อที่ทั้งหมด 33 ไร่ 86 ตารางวา ปัจจุบันมีข้าราชการครู 15 คน ครูอัตราจ้าง 2 คน ครูธุรการ 1 คน นักการภารโรง 1 คน รวม 19 คน ข้อมูลนักเรียนปีการศึกษา 2563 รวมทั้งสิ้น 237 คน วิสัยทัศน์ โรงเรียนจัดการเรียนการสอนอย่างมีคุณภาพ ตามมาตรฐานการศึกษาชาติ โดยอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคีเครือข่าย อัตลักษณ์ ขยัน ประหยัด เอกลักษณ์ โรงเรียนเศรษฐกิจพอเพียง คำขวัญ คุณธรรมนำความรู้ เข้าสู่หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เคียงข้างชุมชน บนถนนเทคโนโลยี รูปแบบการบริหารสถานศึกษา เชียงสือโมเดล C Communication หมายถึง การประสานงาน การร่วมมือกัน H Highlight หมายถึง จุดเด่นและเอกลักษณ์ของสถานศึกษา มีการทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบ I Initiative หมายถึง ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ A Assessment หมายถึง การประเมินตนเองเพื่อปรับปรุงและพัฒนางานอย่างสม่ำเสมอ N Network หมายถึง การสร้างเครือข่ายแห่งการเรียนรู้ G Good Governance หมายถึง การบริหารโดยยึดหลักธรรมาภิบาล S Sufficiency Economy หมายถึง ศาสตร์พระราชา หลักความพอเพียง ความพอประมาณ ความมีเหตุมีผล U Understanding หมายถึง การสร้างความรู้ความเข้าใจในการปฏิบัติงาน E Environment หมายถึง การจัดบรรยากาศแห่งการเรียนรู้ที่เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน การปฏิบัติงานของผู้บริหารโรงเรียนตามนโยบายยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษา ตอนที่ 1 ค่าเป้าหมายตัวชี้วัดการประเมินที่กคศ.กำหนด ด้านการกำหนดนโยบายการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนมีการวางแผนและดำเนินการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาอย่างต่อเนื่องทุกๆปี มีการกำหนดเป้าหมาย วิสัยทัศน์ พันธกิจ โดยจัดทำแผนกลยุทธ์พัฒนาการจัดการศึกษาไว้อย่างชัดเจน สอดคล้องกับสภาพบริบทของสถานศึกษา ความต้องการของชุมชน ด้านการบริหารการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนได้มีการวางแผนและดำเนินงานเกี่ยวกับงานวิชาการ ทั้งในด้านการพัฒนาปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา การจัดกระบวนการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษา มีการกำหนดและดำเนินการนิเทศภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ ด้านการบริหารจัดการทั่วไปของสถานศึกษา โรงเรียนมีการวางแผนและดำเนินการบริหารจัดการงบประมาณ การเงิน งานบริหารบุคคลอย่างถูกต้องตามกฎระเบียบของทางราชการ มีความโปร่งใสสามารถตรวจสอบได้ ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ผู้บริหารสถานศึกษามีการวางแผนและพัฒนาตนเอง และพัฒนาวิชาชีพของตนเอง ครอบคลุมทั้งด้านความรู้ ทักษะ และคุณลักษณะ ในตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา มีการส่งเสริมพัฒนาบุคลากรในสถานศึกษา ให้มีความรู้ ทักษะ คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ เป็นผู้นำในการสร้างชุมชน การเรียนรู้ทางวิชาชีพของสถานศึกษา เช่น การพัฒนาตนเองด้วยระบบ ICT ด้านงานอื่นที่ได้รับมอบหมาย สถานศึกษามีการวางแผนและปฏิบัติงานอื่น ที่ได้รับมอบหมายจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา นโยบายและจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นโยบายของรัฐบาล ด้านความซื่อสัตย์สุจริต รักษาประโยชน์ส่วนรวม ไม่อาศัยหรือยินยอมให้ผู้อื่นใช้อำนาจและหน้าที่ของตนเองเพื่อแสวงหาประโยชน์ ผู้บริหารสถานศึกษามีการปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เที่ยงตรง เที่ยงธรรม ไม่แสวงหาประโยชน์ที่เกิดจากช่องว่างทางกฎหมาย ด้านการปฏิบัติตามระเบียบ กฎหมาย นโยบายและคำสั่งของผู้บังคับบัญชา ผู้บริหารสถานศึกษาได้ปฏิบัติตนตามระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องอย่างเคร่งครัด ปฏิบัติตามคำสั่งผู้บังคับบัญชา ด้านการมีความวิริยะอุตสาหะ ตรงต่อเวลา และอุทิศเวลาให้แก่ทางราชการ ผู้บริหารสถานศึกษามีการพัฒนางานแบบมุ่งผลสัมฤทธิ์อย่างต่อเนื่อง เป็นผู้ตรงต่อเวลา มีความรับผิดชอบต่องานตามบทบาทหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ด้านการมีจิตสำนึกที่ดี มุ่งบริการต่อกลุ่มเป้าหมายผู้รับบริการโดยไม่เลือกปฏิบัติ ผู้บริหารสถานศึกษามีจิตสำนึกในการให้บริการกับนักเรียนและผู้ปกครอง อย่างไม่เลือกปฏิบัติ ส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้ ทักษะ และนิสัยที่ถูกต้องดีงามแก่ศิษย์และผู้รับบริการ ด้านการรักษาคุณภาพมาตรฐานวิชาชีพและจรรยาบรรณวิชาชีพ ผู้บริหารสถานศึกษามีการเข้าร่วมกิจกรรมขององค์กรวิชาชีพของตนเองอย่างสม่ำเสมอ ปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นผู้นำในการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่นและสิ่งแวดล้อม ด้านการรักษาภาพลักษณ์และความสามัคคีในองค์กร ชุมชน และสังคม สถานศึกษาได้เข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมศิลปวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามขององค์กร สังคม และสถานศึกษาอย่างสม่ำเสมอ ตอนที่ 2 ค่าเป้าหมายตัวชี้วัดตามจุดเน้นสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 1 1. การยกระดับผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET สถานศึกษาได้กำหนดนโยบาย ยุทธศาสตร์ การยกระดับผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และมัธยมศึกษาปีที่ 3 โดยมีการจัดทำแผนยกระดับคุณภาพ มีการพัฒนานวัตกรรม และส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรม 2. การยกระดับผลการทดสอบวัดความรู้พื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ NT
โดยโรงเรียนมีแนวดำเนินการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ด้วยการศึกษาตัวชี้วัดของข้อสอบ โครงสร้างของข้อสอบ จัดให้มีปฏิทินการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอยู่เสมอ อย่างเป็นระบบ ใช้ข้อสอบในปีที่ผ่านๆมา เป็นแนวทางพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เช่น โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนด้วยวิธีการที่หลายหลาก กิจกรรมเพื่อนช่วยเพื่อน และกิจกรรมพี่ช่วยน้อง
3. การพัฒนาความสามารถด้านการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียน สถานศึกษามีการจัดระบบข้อมูลสารสนเทศ เพื่อพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 มีการจัดทำแผนพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ 4. การพัฒนาความสามารถด้านการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร สถานศึกษามีการกำหนดนโยบายเพื่อพัฒนาความสามารถในการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารของนักเรียนในระดับชั้นอนุบาล เน้นฝึกจดจำคำศัพท์ที่ใกล้ตัว ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 เน้นพื้นฐานการสนทนาด้วยประโยคสั้นๆ และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 เน้นการสื่อสารเพื่อความเข้าใจ 5. การพัฒนาความสามารถการคิดคำนวณ สถานศึกษามีการกำหนดนโยบายเพื่อพัฒนาในความสามารถด้านการคิดคำนวณของนักเรียน มีการจัดทำแผนพัฒนาความสามารถด้านการคิดคำนวณของนักเรียน ฝึกการคิดคำนวณของนักเรียนอย่างเป็นระบบสม่ำเสมอและต่อเนื่อง 6. การปลูกฝังคุณธรรมด้านความรับผิดชอบ สถานศึกษามีนโยบายเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และความรับผิดชอบของนักเรียน โดยเป็นโรงเรียนวิถีพุทธ นำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา 7. การจัดประสบการณ์เรียนรู้สำหรับเด็กปฐมวัย สถานศึกษาจัดประสบการณ์สำหรับเด็กปฐมวัยให้มีพัฒนาการในด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา มีการจัดทำแผนการจัดประสบการณ์สำหรับเด็กปฐมวัยที่ผ่านกระบวนการจัดทำอย่างเป็นระบบ มีการจัดกิจกรรมการทดลองตามโครงการบ้านวิทยาศาสตร์น้อย 8. การส่งเสริมความฉลาดทางเชาวน์ปัญญา IQ โดยมีการจัดทำแผนพัฒนาความฉลาดทางเชาวน์ปัญญาของนักเรียนอย่างเป็นระบบ
9. โรงเรียนมีผลงานดีเด่นเกี่ยวกับการจัดการศึกษา โรงเรียนมีผลงานเกี่ยวกับการจัดการศึกษา ด้านการพัฒนาการอ่าน การเขียน ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2563 ดังนี้ 1. ผลการประเมินการอ่านการเขียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 มีค่าร้อยละ 90.03 ตามเกณฑ์การประเมินของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน อยู่ในระดับดีมาก 2. ผลการประเมินการอ่านการเขียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีค่าร้อยละ 81.24 ตามเกณฑ์การประเมินของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน อยู่ในระดับดีมาก 3. ผลการประเมินการอ่านการเขียนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีค่าร้อยละ 72.22 ตามเกณฑ์การประเมินของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน อยู่ในระดับดี 4. ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านออกของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 หรือ Reading Test ปีการศึกษา 2562 สูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ
จากการรายงานผลการปฏิบัติงานของผู้บริหารโรงเรียนตามนโยบายยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษา ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 1 ในครั้งนี้ จะเป็นแนวทางพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนบ้านเชียงสือราษฎร์อำนวยต่อไป